ผิดไหมจัง หืม ผิดไหม ทำอะไรไว้ ออกมา ออกมาสิ มาหาแม่มา มา แม่ไม่ตีหรอกมาแล้ว มาแม่ไม่ตีหรอก ชินจังจ๋า แม่รู้แล้ว มา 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 หิวข้าวใช่ไหม มา มาหาแม่เร็วๆ ออกมาเร็วๆ แม่ไม่ตีหรอก ออกมาหาแม่เร็วๆ มา ชินจัง มาหาแม่ แม่ไม่รักแล้วนะ ดื้อกับแม่แม่ไม่รักแล้วนะ มาเร็วๆ มาหาแม่เร็วๆ มา เป็นอะไรเนี่ย มาหาแม่เร็วๆ จัง มารักกันรักกันมา โอ้ มา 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 โอ้ ทำไมหนูดื้อล่ะลูก หืม ทำไมจังดื้อล่ะ หืม ใครใช้ให้ดื้อเนี่ย ถ้าทำอีกคราวหน้าแม่ตีแล้วนะ มาออกมา ออกมาหาแม่เร็วๆ อืม ผิดไหมเนี่ย หืม ผิดไหม อืม อืม ไหนดูหน่อย โอ้ยหรืออึกอึกเลยเหรอ อิ่มแล้วลูก หืม ไหน ไหน ไม่ทำแล้วนะลูก ไม่ทำแบบนี้แล้วนะ ไม่ทำแล้วนะ นะ เก่งๆนะลูกนะ รักลูกรัก